ขอน้อมกราบ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ การไหว้บูชา ขอขมาเจ็ดครั้ง ก่อนนอน ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นำมาเล่า นำมากล่าว เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้มนุษย์ตั้งอยู่ในความดี มีศีลธรรม บทสวดขอขมาและอธิษฐานจิตก่อนนอน สัพพัง อปะระทัง ขมะทะเมภันเต อุกาสะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อปะระทัง ขมะทะเมภันเต อุกาสะ ขมามิภันเต หากข้าพเจ้า จงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีบุญคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยวาจาใจ ก็ดี ขอได้โปรด อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของ ในตัวติดตามมา ขออนุญาต มีคู่ มีครอบครัวได้ เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาป ที่จะติดตามคู่อดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมี ในอดีตกาล ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติ ทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมเทอญ การไหว้บูชาขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน จากสมเด็จโต วัดระฆัง การกราบหมอนก่อนนอนนั้น พัฒนามาจากการสวดมนต์ก่อนนอน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำเหมือนกัน จะสวดมนต์สั้นหรือยาวก็ขอให้ได้สวดมนต์ ก็ยังดีเพื่อดึงจิตใจให้ระลึกถึงสิ่งดีงาม ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ ครูอาจารย์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้รู้ผิดรู้ชั่ว หลังจากชีวิตผ่านเรื่องราวกิเลสตัณหามาตลอดทั้งวัน หมอนคนโบราณจัดว่าเป็นของสูง เพราะให้หนุนหัว จนมีคำขู่เด็กที่เอาหมอนหนุนหัวไปลองนั่งว่า ก้นจะเป็นฝี ซึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันเด็กเอาหมอนไปเล่นจนสกปรก และเมื่อนำเอาหมอนมาหนุนหัว ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวได้ง่าย เพราะหัวของคนเรามีช่องรับเชื้อโรคได้ง่ายหลายทางเช่น ตา ปาก จมูก หู การกราบควรมีสติ อาจกราบแบบสามครั้ง คือ เอ่ยคำว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า แล้วกราบต่อมาเอ่ยคำว่า สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ คิดถึงคำสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้า แล้วกราบต่อไป เอ่ยคำว่า สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ คิดถึงพระสงฆ์ แล้วกราบทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระอิติปิโส แทน หรือเพิ่มก็ได้ หากกราบแบบครบแล้ว ต้องกราบห้าครั้ง โดยครั้งที่สี่ให้ระลึกถึงคุณบิดามารดา แล้วกราบ ซึ่งสามารถเอ่ยคำว่า ไมหัง มาตาปิตุนัง วะปาเท วันทามิ สาทะรัง ก่อนกราบก็ดี และครั้งที่ห้า คือการระลึกถึงครูบาอาจารย์ ก่อนกราบก็ได้ การกราบอาจไม่ต้องเอ่ยเป็นคำบาลี แต่เอ่ยเป็นคำไทยก็ได้เช่น ข้าพเจ้าขอสักการะบูชา และระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ แล้วกราบ ก่อนกราบจะอธิษฐานให้คุณพระคุณเจ้า เหล่าเทพพยดาทั้งหลาย คุ้มครองปกปักรักษา ก็แล้วแต่ศรัทธา มีเรื่องเล่าว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โต แห่งวัดระฆัง จะมีบทสวดก่อนนอน เพิ่มคือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งจากเรื่องเล่าบอกว่าการสวดแบบนี้ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆ มาทำอันตรายใดๆ สมเด็จท่านได้เลย การกราบไหว้เป็นการแสดงความสุภาพอ่อนน้อม อ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตน ย่อมเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็น รวมทั้งเหล่าเทพยดาทั้งหลาย นอกเหนือจากคาถาบูชาต่างๆแล้ว สมเด็จโต วัดระฆัง ยังได้สอนให้ไหว้ขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอนด้วย ซึ่งมีวัตถุประสงค์และอานิสงส์ดังต่อไปนี้ ไหว้ครั้งแรกเพื่อบูชาขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีที่ทรงช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก พร้อมน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงฝากไว้ให้เราปฏิบัติ ได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา ไหว้ครั้งที่สอง เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงพระธรรมคำสอน ซึ่งเป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลส และนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาเนืองๆ ไหว้ครั้งที่สาม เพื่อบูชาขอขมา พระสงฆ์สาวก ผู้มีพระคุณสานต่อจากพระพุทธเจ้า ในการช่วยนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่าง พร้อมน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยการสานต่อศาสนา เช่น บำรุงสงฆ์ น้อมรับคำสอน ทำบุญตักบาตร และช่วยเผยแพร่ธรรมเป็นต้น ไหว้ครั้งที่สี่ เพื่อกราบไหว้บูชา ขอขมาพ่อแม่ ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังมีชีวิตอยู่ การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำ จะช่วยสร้างสิริมงคลให้ชีวิต และส่งเสริมให้ผู้กราบไหว้ได้บุตรที่ดีในอนาคต อีกทั้งการงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบไหว้จะเจริญรุ่งเรืองด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ขอให้น้อมระลึก ถึงพระคุณของพ่อแม่ ในขณะที่กราบพร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริง น้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่อีก ทั้งในภพนี้และภพหน้า ไหว้ครั้งที่ห้า เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมา พระสยามเทวาธิราช และพระมหากษัตริย์ ซึ่งล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษา บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้บ้านเมือง พึงกราบไหว้ก่อนนอน เพื่อขอขมา และขอบารมี ท่านมาปกปักรักษา สร้างสิริมงคลให้ชีวิต ขณะกราบพึงน้อมระลึก สำนึกในหน้าที่ที่ท่านเหล่านั้นต้องทำเพื่อประเทศชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและคอยส่งเสริมกิจการงาน ท่านให้เจริญรุ่งเรือง ไหว้ครั้งที่หก เพื่อกราบบูชาขอขมา ครูบาอาจารย์ ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน เช่น เป็นเพื่อน เป็นครู เป็นคนรู้จัก เป็นเจ้านาย พึงน้อมระลึก สำนึกในบุญคุณของท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไป ไหว้ครั้งที่เจ็ด เพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติ แม้แต่สัตว์ที่กินเข้าไป ให้น้อมระลึกในความทุกข์ที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มาก แสดงว่ากรรมก็มาก เพราะเคยทำผิดไว้ ตามกฎแห่งกรรมให้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพที่ผ่านๆมา เพื่อขออโหสิกรรม พึงน้อมสำนึกว่า จะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆอีก ตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีก อานิสงส์จากการไหว้บูชาขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน ได้แก่ ทำให้เป็นที่รักของสัตว์โลกทั้งหลาย หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น เจ้านายเมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ จิตแจ่มใส มีสติ มีความเมตตา และอ่อนโยน สติปัญญาไม่อับจนหนทาง เจ้ากรรมนายเวรไม่อาฆาตพยาบาท เงินทองไหลมาเทมา จิตเกิดสมาธิได้เร็ว ไม่มีมารมาทำให้ฟุ้งซ่าน ปัญหาชีวิตคลี่คลาย จากหนักเป็นเบา ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง รักใคร่ปองดอง ประโยชน์ของการสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยให้เรามีสมาธิ จิตใจสงบ และผ่องใส รวมถึงการสวดมนต์ก่อนนอน แผ่เมตตา จะเป็นการช่วยให้เราได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำมาในแต่ละวันให้กับตนเอง รวมถึงผู้คนสรรพสัตว์ต่างๆ บนโลก นอกจากนี้แล้ว การที่เรามีสมาธิและผ่อนคลาย ก็จะทำให้เรานอนหลับสบาย เมื่อตื่นเช้าขึ้นมารับวันใหม่ สุขภาพกายและใจก็จะสดชื่น สดใส สมองปลอดโปร่ง มีสมาธิ พร้อมในการตื่นไปทำงานในแต่ละวัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขนั่นเอง นอกจากการสวดมนต์ก่อนนอนและนั่งสมาธิแล้ว การไหว้พระก็เป็นสิ่งที่สำคัญ หมั่นจุดธูป จุดเทียน และถวายดอกไม้ หรือพวงมาลัย และน้ำเปล่า เพื่อให้พระพุทธรูปในบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และเพื่อปกปักคุ้มครอง ผู้อาศัย ให้พบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข หลังจากที่เราสวดมนต์แผ่เมตตาก่อนนอน ให้ถูกต้องครบถ้วนแล้ว หลังจากที่เราสวดมนต์และแผ่เมตตาก่อนนอน ให้นั่งสมาธิสักสิบห้านาทีแล้ว ถึงค่อยเข้านอน เพื่อให้จิตได้ระลึกถึงบทสวดมนต์ที่เพิ่งสวดไป เป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่ง และทำให้เรามีจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน ช่วยให้มีสมาธิและผ่อนคลาย จะทำให้เรานอนหลับสบาย และหลับอย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้การนั่งสมาธิยังมีประโยชน์ในการช่วยบรรเทาโรค และภาวะร่างกายได้ โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากความเครียด เช่น โรคซึมเศร้า ความวิตกกังวล รวมถึงอาจช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด และการปวดเรื้อรังได้ การนอนให้มีคุณภาพนั้น นอกจากจะผ่อนคลายสภาวะจิตใจแล้ว ร่างกายก็สำคัญ การสวดมนต์ก่อนนอน ตามบทสวดก่อนนอนแผ่เมตตานั้น นอกจากจะทำให้เราได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล แล้วนั้นยังช่วยให้เรามีสมาธิ สงบนิ่ง และผ่อนคลายยิ่งขึ้นอีกด้วย ดีต่อตนเองในแง่ของสุขภาพร่างกายและจิตใจ เป็นหนึ่งในการทำบุญอย่างหนึ่งในศาสนาพุทธ และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนอีกด้วย สำหรับใครที่เป็นชาวพุทธ และรู้สึกว่าชีวิตเริ่มติดขัด หรือขาดความสุขในชีวิต ลองสวดมนต์ก่อนนอน และแผ่เมตตาทุกวัน ก็จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมเป็นทาง ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ